Sony Xperia V สมาร์ทโฟน Android ดีไซน์เพรียวบาง ที่มีคุณสมบัติทนทานสามารถกันน้ำและกันฝุ่นละออง พร้อมรองรับเทคโนโลยีเครือข่ายความเร็วสูงอย่าง 4G LTE ตอบสนองการใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ด้วยหน่วยประมวลผลแบบ Dual Core Snapdragon S4 ความเร็ว 1.5 GHz รับชมความบันเทิงบนหน้าจอสัมผัสขนาด 4.3 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD ให้ภาพที่คมชัดและสีสันที่สมจริง ด้วยเทคโนโลยี Sony Mobile BRAVIA Engine 2 และพร้อมให้เก็บภาพประทับใจได้ทันทีด้วยกล้องถ่ายรูปด้านหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซล Sony Xperia V มีขนาดตัวเครื่องสูง 129 มิลลิเมตร กว้าง 65 มิลลิเมตร หนา 10.7 มิลลิเมตร และมีน้ำหนักรวมแบตเตอรี่ 120 กรัม ใช้หน้าจอแสดงผล TFT LCD 16 ล้านสี ระบบสัมผัสมัลติทัช ความละเอียด 1280 x 720 พิกเซล กว้าง 4.3 นิ้ว พร้อมกระจกหน้าจอที่มีคุณสมบัติป้องกันรอยขีดข่วน เหนือหน้าจอแสดงผลขึ้นไป ตรงกลางเป็นพื้นที่ของลำโพงสนทนา ส่วนทางด้านซ้ายมีเลนส์กล้องหน้าความละเอียด VGA ทางด้านขวาติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้ 2 ชนิด คือ Proximity Sensor ระบบเซ็นเซอร์เปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนา และ Light Sensor สำหรับปรับแสงสว่างบนหน้าจออัตโนมัติ พร้อมไฟแสดงสถานะของการแจ้งเตือนต่างๆ ด้านบนมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรที่มุมขวา พร้อมฝาเปิดปิดที่มีคุณสมบัติป้องกันน้ำและฝุ่นละออง ด้านล่างของตัวเครื่องมีรูไมโครโฟนสนทนาตัวที่ 1 อยู่ค่อนไปทางด้านขวา มีช่องเชื่อมต่อ Micro USB ที่มาพร้อมฝาเปิดปิดอยู่ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่อง ถัดลงมามีช่องเชื่อมต่อแบบ Dock Connector สำหรับเชื่อมต่อแท่นชาร์จแบตเตอรี่ ปุ่มต่างๆ ถูกจัดวางไว้ที่ด้านขวาของตัวเครื่อง คือปุ่มเพิ่มและลดระดับเสียงที่มีลักษณะเป็นแถบยาว ถัดลงมามีปุ่ม Power Key ใช้เปิดปิดเครื่อง หรือใช้เพื่อล็อกและเปิดหน้าจอแสดงผล และที่ด้านล่างสุดมีช่องสำหรับใช้คล้องสายโทรศัพท์มือถือ ด้านหลังของ Sony Xperia V มีความโค้งเว้ารับกับฝ่ามือ โดยมีพื้นที่ด้านบนติดตั้งเลนส์กล้องถ่ายรูปความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ทางด้านขวาของเลนส์กล้องคือรูไมโครโฟนสนทนาตัวที่ 2 สำหรับตัดเสียงรบกวน ถัดลงมามีไฟแฟลช LED ตรงกลางแสดงตัวอักษร Xperia และพื้นที่ด้านล่างคือ Water Sensor และช่องลำโพงเสียง เมื่อถอดฝาหลังออกภายในบรรจุแบตเตอรี่ความจุ 1,700 มิลลิแอมป์อาวร์และเมื่อถอดแบตเตอรี่ออกจะพบช่องใส่ไมโครซิมและ micro SD card อยู่ที่ด้านบนของช่องแบตเตอรี่ ใส่ซิมได้โดยการดึงถาดสีเหลืองออกมา แล้วคว่ำซิมด้านที่เป็นแถบสีทองวางลง จากนั้นดันถาดใส่ซิมกลับให้เข้าที่ โดยมีช่องใส่ micro SD card ทับอยู่บนช่องใส่ไมโครซิม สามารถเสียบการ์ดเข้าไปได้ทันที รองรับความจุสูงสุด 32 กิกะไบต์ รูปแบบการแสดงผลของ Sony Xperia V สมาร์ทโฟนที่รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 4.0 Ice Cream Sandwich มีรูปแบบ User Interface ที่ใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเพิ่มหรือลบไอคอนและวิดเจ็ตสำหรับติดตั้งบนหน้าจอหลักที่มีมาให้ 5 หน้า เพื่อเปิดใช้งานแอปพลิเคชันที่ใช้งานบ่อย หรือเรียกดูเฉพาะวิดเจ็ตที่ติดตั้งอยู่ได้อย่างสะดวก พร้อมแถบแสดงสถานะที่ด้านบนที่สามารถลากลงมาเพื่อเปิดใช้งานการตั้งค่าต่างๆ หรือดูการแจ้งเตือนอื่นๆของเครื่อง ในหน้าจอแสดงผลที่ด้านล่างมีปุ่มกดแบบสัมผัสสำหรับใช้ควบคุมการทำงานต่างๆของตัวเครื่อง ซึ่งประกอบไปด้วยปุ่มย้อนกลับ ปุ่ม Home และปุ่มเรียกดูแอปพลิเคชันที่ใช้งานล่าสุด โดยที่ปุ่มแอปล่าสุดสามารถเพิ่มไอคอนทางลัดแอปพลิเคชันขนาดเล็ก ที่ช่วยให้เปิดเข้าใช้งานได้อย่างสะดวก และมีพื้นที่หน้าต่างการใช้งานขนาดเล็กสำหรับเปิดใช้งานระหว่างใช้แอปพลิเคชันอื่นๆไปพร้อมๆกัน จุดเด่นในเรื่องการกันน้ำและกันฝุ่นของ Sony Xperia V ด้วยการออกแบบให้วัสดุของตัวเครื่องมีความแนบชิด พร้อมฝาปิดพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ที่ป้องกันน้ำและฝุ่นละอองเข้าสู่ตัวเครื่องภายใน โดยได้ผ่านการรับรองตามมาตรฐานระดับ IP55 IP57 และว่ามีคุณสมบัติสามารถกันน้ำและกันฝุ่นละออง ซึ่งสามารถแช่น้ำได้นาน 30 นาที ในระดับความลึก 1 เมตร Sony Xperia V มอบประสบการณ์การรับชมคลิปวิดีโอหรือภาพยนตร์ โดยประสิทธิภาพการแสดงผลภาพความละเอียดระดับ HD 720p และสวยงามยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยี Sony Mobile BRAVIA Engine 2 มอบความคมชัดของสีภาพได้อย่างสมจริงบนหน้าจอสัมผัสกว้าง 4.3 นิ้ว รวมถึงความบันเทิงบนเครื่องเล่นเพลงผ่านแอปพลิเคชัน Walkman Player ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพเสียงเพลงให้มีความไพเราะและชัดเจนมากยิ่งขึ้น ด้วยการตั้งค่าต่างๆของคุณภาพเสียง เพื่อให้ผู้ใช้เพลิดเพลินไปกับแนวเพลงที่ชื่นชอบได้ตามต้องการ และเพิ่มความสะดวกในการรับและส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์แบบไร้สายด้วยชิป NFC ที่สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นที่รองรับ อาทิโทรศัพท์รุ่นอื่นหรือลำโพงไร้สาย Sony Xperia V มีกล้องถ่ายรูปด้านหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายภาพนิ่งและรองรับการบันทึกวิดีโอด้วยความละเอียด Full HD 1080p บนการทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ Exmor R ที่ช่วยให้ถ่ายภาพได้คมชัดแม้ในที่แสงน้อย พร้อมด้วยกล้องถ่ายรูปด้านหน้าความละเอียด VGA สำหรับบันทึกภาพนิ่งหรือวิดีโอ และรองรับการใช้งานสนทนาแบบวิดีโอคอล พร้อมโหมดการใช้งานต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลูกเล่นในการใช้งานกล้องถ่ายรูป และยังสามารถระบุตำแหน่งของรูปภาพลงบนพิกัดจริงของสถานที่ในแผนที่โลก เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเก็บเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างน่าประทับใจ